ในชีวิตนี้มีหลายครั้งนะครับ ที่ผมถูกเตือนว่าต้องระวังสิ่งที่พูดหน่อย ถึงแม้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะไม่ได้ผิด แต่มันอาจจะทำให้คนหมั่นไส้หรือทำให้คนไม่ชอบผมก็ได้ อันนี้คนที่เตือนผมเขาบอกมานะ เขาบอกว่าบางอย่างอะถ้าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จพูดมันน่าฟัง แต่ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จเราไม่ควรพูด คุณเคยถูกเตือนแบบผมบ้างหรือเปล่า หรือคุณเคยเป็นคนที่ไปเตือนใครเหมือนที่มีคนมาเตือนผมหรือเปล่า ถ้าเคยคอนเทนต์ในวันนี้คงจะเหมาะสำหรับคุณมากๆเลยครับ และมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเลยก็ได้ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 3 เหตุผลที่คุณควรปากดีตั้งแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ได้มาสนับสนุนให้ใครพูดจาหยาบคายหรือดูถูกคนอื่น หรือพูดในสิ่งที่ผิดแล้วไม่ยอมรับว่าผิดคำว่าปากดีในแบบของผมคืออะไรที่เรารู้ว่ามัน ยากที่จะพูดเพราะมันต้องใช้ความกล้า แต่เราเช็คแล้วว่ามันถูกและมันดีและมันควรพูดมากกว่านั้นอีก มันจำเป็นต้องมีใครสักคนพูด แล้วเราพูดนั่นแหละครับคำว่าปากดีในแบบของผม ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ข้อแรกนะครับ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากการฟังคุณ chris do พูดในรายการ Future Podcast นะครับ เขาบอกว่าบางครั้งนะ เวลาที่เขาแนะนำคนที่มาขอคำแนะนำเขา คนที่เป็นฝ่ายรับคำแนะนำจะพูดว่าผมเข้าใจนะว่ามันสมเหตุสมผล แล้วมันฟังดูเหมือนคำแนะนำที่ดี แต่ผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันใช้กับผมได้จริง คุณคริสอาจจะแนะนำแบบนั้นได้ เพราะคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ส่วนผมยังไม่ประสบความสำเร็จ ผมสามารถคิดอย่างนั้นได้เลย และคุณคริสบอกว่าเนี่ยแหละครับ เป็นสาเหตุที่ทุกคนควรจะพูดสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆ ต่อให้มันจะเสี่ยง ตั้งแต่ตอนที่คุณยังไม่ดังและไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าดูแบบผมนะ ผมไม่รู้ว่าในมุมของคุณ คุณคิดว่าผมเป็นคนที่ดีขนาดไหน หรือประสบความสำเร็จแค่ไหน ผมจะบอกว่าแนวโน้มคือผมไม่ได้ดีกว่าคุณเลย แค่เพราะว่าผมทำช่องนี้แล้วผมเป็นเจ้าของช่องนี้มันเลยสร้าง image ให้ผมดูเหมือนกับผมรู้อะไรเยอะแยะ แต่ก็นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ผมอยากจะมาพูดแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จไง ถ้าผมดังขึ้นมา คุณจะไม่มีคำถามเลยว่า mindset ที่ผมแนะนำคุณ มันเหมาะสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะคุณเห็นว่าผมเริ่มมาจากตรงนี้แล้วผมได้สำเร็จจริงๆ เพราะผมคิดแบบนี้นี่แหละครับ คือสาเหตุข้อแรกที่คุณควรจะทำตัวเรียลเข้าไว้ คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น เพราะสุดท้ายนั่นแหละคือสิ่งที่จริงที่สุด ถ้าคุณไม่คิดจะพูดสิ่งที่จริงที่สุด แล้วคุณจะพูดอะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร เนื้อปะเหตุผลข้อที่2นะครับ ผมได้ inspiration มาจากการฟังเลคเชอร์ของคุณ jordan peterson อีกแล้ว ผมฟังบ่อยฟังเยอะ อันนี้ยอมรับเลย แล้วผมก็อาจจะไม่ได้พูดเหมือนเขาเป๊ะๆนะ แต่มันแปลว่าแบบนี้นี่แหละ คุณเคยได้ยินไหมที่คนชอบพูดว่า ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเราปากดีเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จนะคนจะไม่ support เรา แต่คุณ jordan peterson บอกว่าถ้าอิงจากข้อมูลที่เป็นจริงในชีวิตจริง คนที่ก้าวขึ้นไปได้ คนที่ได้ดีในชีวิต คือคนที่กล้าพูดสิ่งที่ตัวเองจะพูด ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คุณอาจจะสงสัยว่าเอาเป็นไปได้ยังไง คนที่กล้าพูดอะไรโดยไม่แคร์หัวหน้ามักจะโดนไล่ออกสิ หรือมักจะโดนหัวหน้าไม่สนับสนุนสิ ก็จริง แล้วคนประเภทที่กล้าพูดไม่ว่าจะยังไงก็ตาม สุดท้ายเขาจะได้ไปลงเอยกับที่ทำงานที่เหมาะกับเขา ข้อที่3นะครับ อยู่ในหัวข้อเดียวกัน แล้วก็มาจากคุณ jordan peterson เหมือนกัน คือมันจะมีคำพูดที่ว่าอะไรที่อยากพูดนะเดี๋ยวคุณก็จะได้พูด แต่ไว้คุณประสบความสำเร็จก่อน มันไม่จริงครับ เพราะคิดดูนะ สมมุติผมมีความคิดที่ว่าการช่วยตัวเองและดูหนังโป๊มากไปเป็นเรื่องไม่ดี แต่คนในที่ทำงานผมบอกว่ามันดี แล้วถ้าสมมติผมตัดสินใจว่าจะทำตัวติ๋มๆพูดในสิ่งที่เราไม่ได้เชื่อ แต่คนอื่นอยากได้ยิน สมมติผมพูดว่าใช่ครับ ดูหนังโป๊เป็นเรื่องดี จนคนทั้งบริษัททั้ง100คน support ผม คุณคิดเหรอว่าวันหนึ่งผมจะมาพูดความจริงเลยว่าเอ้ยที่ผ่านมาผมโกหกนะ โดยที่ผมจะยังอยู่ในจุดนั้นอยู่ ไม่มีทางทันทีที่ผมเฉลยความจริง เขาก็จะปล่อยผมลงมาจุดที่ต่ำอยู่ดี มันใช้ไม่ได้จริงไอ้ concept ที่ว่าพูดในสิ่งที่เราไม่ได้เชื่อจริง ๆ ไปก่อน ถึงวันหนึ่งพอคน support เรามากพอ ค่อยบอกความจริงกับ supporter คนที่ใช้สูตรว่าเฮ้ยเรายอมๆไปก่อน แล้วพอเราใหญ่เราโต เราค่อยเป็นตัวเอง คือคนที่ไม่ได้เป็นตัวเองเลยตลอดชีวิต เพราะงั้นคุณเลือกดูนะครับ และนี่แหละครับคือสาเหตุที่คุณควรปากดีตั้งแต่ตอนยังไม่ดัง ถ้าคุณคิดเห็นยังไงก็ comment พูดคุยกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมหมด content แล้ว ขอบคุณที่ดูจนจบครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนอกเรื่องสักครู่นะครับ เดือนที่แล้วผมมีเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยลงอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ ชื่อเพลงว่าเหมือนคนอื่น ถ้าคุณฟังชื่อเพลงแล้วอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร ก็เข้าไปฟังกันได้ครับ ขอบคุณครับ